สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ David ทัวร์ทั่วไทยจะพาท่าน เชียงใหม่แอวเหนือกัน ครับ พามาที่ประตูท่าแพ จังหวัดเชียงใหม่ครับ ประวัติการเป็นมาอย่างไร กำแพงสร้างอย่างไร เดี๋ยวเรา ติดตาม David ทัวร์ทั่วไทย มาชมด้วยกันครับท่านผู้ชมครับ ประตูท่าแพ จังหวัดเชียงใหม่ครับ เป็นสถานที่ที่นักท่องเที่ยวมา เดินชมถ่ายรูปกับนก อย่างมากมายครับ ครับประวัติการเป็นมาก็คือ สถานที่แห่งนี้เป็น กำแพงเมืองครับ ตั้งอยู่กลางใจเมือง ครับ ใช้ประตู เป็นไม้ อันขนาดใหญ่มีล้อ เลื่อนแล้วก็มีเสาครับ เป็นเสากำแพง ครับ ประตูก็มีทั้งสี่ด้านกำแพงสี่รอบครับ ซึ่งสมัยก่อนคาดว่าจะ ทำด้วยไม้ลำต้นเลยครับ ลักษณะกำแพงก็จะสูงประมาณ 2 เมตร ตลอดแนวมีคูน้ำกั้นอยู่ระหว่าง แต่ละหน้ากำแพงครับ ครับ ประตูท่าแพ นี้โดยเรียก ประตูท่าแพมีโดมเรียกประตูเชียงเรียเชียงเลือก เพราะอยู่ใกล้หมู่บ้านเชียงเลือก
ได้ยินเสียงอะไรแล้ว
สร้างในรัชสมัยพญามังรายตั้งแต่ แรกตั้งในสมัยพ.ศ. 1819ก็คือ1839ครับในอดีตชื่อประตูท่าแพนั้นเป็นชื่อของเมือง ชื่อของประตูเมืองชั้นนอกประตูหนึ่ง ซึ่งตั้งอยู่แนวกำแพง ถ้าท่านได้ชม David ทัวร์ทั่วไทยโปรดกด ติดตามกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กันด้วยนะครับ แล้วจะนำคลิปใหม่ๆมาให้ชมอีกเยอะแยะมากมายครับจาก David ทัวร์ทั่วไทยสวัสดีครับ